พ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับวันนี้มีโอกาสได้มากราบปู่นะครับผมโอ้หลังจากที่ไม่ได้มานานเนาะ
ได้มาโดน
ครับ
ค่ายากเด้อปู่เอ้ยลูกหลานไปหาเงินหาคำ
ยาขายของ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีปู่ศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิ สาธุเด้อปู่ศรีสุโธญาปทุมมา ลูกหลานบ่ได้มาหาปู่หายาโดนเด้อมื้อนี้สิมา บุญมาบาปู่ไว้ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568เด้อปู่เอ้ยขันปู่ฮักยาคิดฮอดยาอยากเอายาสีปทุมมามาอยู่ทั้งข้าง ขอให้เลขออก3ตัว ท้ายรางวัลที่1ให้มันออก147หรือบอกะ471ให้ออกบน1771ออกล่าง3553เด้อปู่เด้อเหยียบไว้ คมไว้เด้อให้มันแตก3ตัวให้ลูกได้3ตัวตรงๆให้ลูกได้เงินแสนเงินล้านเข้ามาพัฒนาสิมาบูชายาปทุมมา มาไว้ ล้านถ้ำ นาคเทวีแล้วก็ สิพาไป สร้างวัด ครึ่งผู้พุ่นเด้อหลวงปู่ท่องโตพุ่นเด้อปู่เอ้ยขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายที่มีฤทธิ์มีเดชมาฟังคำอธิษฐานและซอยข้าพเจ้าในการครั้งนี้ ให้เจริญรุ่งเรืองให้เป็นโชคเป็นทรัพย์เป็นเงินเป็นทองเด้อกระดาษแผ่นน้อยนี่ที่ลูกไปซื้อมานี่ปู่เอ้ยนี่ เล่นตัวละ 2,000 3,000 นี่ปู่ ให้มันเปลี่ยนมาเป็นเงินเด้อนี่ นี่เด้อปู่เอ้ยนี่ กระดาษแผ่นนี้ขอให้เปลี่ยนออกมาเป็นเงินเด้อ ก็ถือเด้อปู่จังไดก็ถือคันปู่บ่ถือปู่บ่ได้งามาอยู่นำแต่แท้พอลูกบ่มีเงินบูชามาเด้ ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเลยเด้อสาธุพุทธาเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดเปิดนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวา ข้าพเจ้าขออาราธนาปู่ศรีสุโธญาศรีปทุมมา ญาสองนางญาแปดศอกญาเมืองรับแร่ปู่แปดศอกปู่สมเฝ้าทรัพย์ปู่องค์ดำปู่องค์ดำเอ้ยขันอยากขึ้นอยู่โพ้นที่ปู่บอกไว้ ปู่ตะรัตนนาคราช คันปู่อยากขึ้นมาแสดงว่าละกายให้ ประชาชนเพิ่นได้เห็นกะ ให้ถือสามตัวเด้อให้เลขออกให้เหยียบมันออกในตัวที่ลูกซื้อเด้อสาธุสาธุสาธุ เหยียบไปเด้อปู่เด้อบาทนี่จะได้บวงสรวงกัน หมุนกันไว้ก่อนพี่น้อง
อ่ะครับ
บ่ได้เลยงวดบ่หันเฮาสิไปซื้อ19 91ยี่ซื้อต่อเพิ่นว่าให้ผู้อื่นซื้อให้มันเสียดาย ซักงักงักจักบาทในหน้าว่าซั่นโอ้ยได้ซักอีหลีซักน้ำเด็ก91กับ146เกือบได้สามตัว งวดนี้สิได้องค์งามาข้างองค์ปู่บ่มาลุ้นกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าเมื่อกี้ไปซื้อมาแล้วเขาเจ้า เมื่อกี้ซื้อ2,000คูณ2,000เนาะเขาเจ้าว่า พ่อแล้วบ่ขายบ่ขายอันเขาว่า มันหลายโพดเขาว่า เขาเจ้าอันเลยเบิกทรัพย์เหมาผู้เดียว
<laughs>
เสียดาย
ว่าบ่แม่นเบิกทรัพย์เหมาโอปอเหมาเนาะ โอปอเหมาผู้เดียว
เออ ถ้าได้นำแล้วเต็มแม็ก
เออ โอปอเหมาผู้เดียว เจ้ามืออันเลยบ่ขายเลย
โอ้เจ้ามือไม่ขายให้เลยเจ้ามือย่านเลยแม็ก
2,000 คูณ 2,000เขาบอกว่าเศร้าขายแล้วเจ๊แดงก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้เด
มันว่าเศร้าขาย
เออ้
ว่า
แล้วว่าซั่นเจ้ามือว่า
สิลงไปนำคือกัน
โอ้ย
เออมันใจแห้งหลาย
เสียลงไปบัดเดียวถอยจากเลย
เออ เดี๋ยวขอดูก่อนมันว่า
<laughs>
บ่ขายเลย แต่ว่าเลขล่างน่ะ 35
147ใช่ไหมเบิกทรัพย์ กับ71
แม่147แต่ว่า มั่นใจนั่น ฝันย่ำเนาะหลังจากได้เลข147
อืม
สาธุขันมันสิออกให้ฝันเกี่ยวในเด้อให้ผู้ขาได้มั่นใจโตเดียวแคนแคนในเด้อว่าสั่นเบ้ามาฝนตกเลยบาดนี้
แดง
ฝันว่าขี่รถหกล้อ
เออ
ที่แรกรถหกล้อจอดอยู่ซื่อๆเจ้าของลงจากรถเด้ที่แรกอยู่เทิงรถ
ครับ
ลงมาไปพ้อกาแฟสด อันซื้อแน่กาแฟสดเอาคือเก่าที่ข่อยเคยกินว่าสั่นเพิ่นก็ได้ส่งให้แก้วหนึ่งก็เลยได้โอ้ แก้วจักบาทละว่าสั่นทอเก้าบอ40ทอเก้าบอบ่แม่น40เพิ่นว่า แก้วละ35 บาทเท่านั้นขายบ่แพงเพิ่นว่า โอ้ยกาแฟร้านนี้พอซื้อบ่แพงเด้อสิบอกโอปอมากินว่าสั่นในฝันหั่นน่ะ ได้กาแฟแก้วหนึงได้ขึ้นรถหกล้อได้บัดนี้ ขึ้นรถหกล้อแล้วจังได้พี่น้อง จากที่ว่าเฮาขับบ่เป็นเนาะก็เอิ้นอันมีผู้กันแล้วก็มีน้องคิว เอิ้นกันขึ้นรถบัดนี้ ไปเด็กน้อยขึ้นรถว่าสั่น ขาพกล้อบ่เป็นน่ะขับเป็นไหม เล่นวืนวืนวืนอ้อมตลาดอยู่เบิดขึ้น เลขหนาหกล้อน่ะ 71ก็เลยมั่นใจ 7117
อื ม คือเพิ่นมาย้ำให้แล้ว
ถ่ายมันกะ ถ่ายมันบ่เป็นเต้าออกดอกสี่เอียงก็044ว่าสั่น ถ่ายมัน ถ่ายหกล้อหั่นน่ะฝันว่าได้ขี่แต่ว่ากันผู้ใดอยากไปตามเล่าวก็สิได้อยู่ นี่เด้อฝันทะเบียนหกล้อ71มันขีดตะกะ0 4 4 4อันนี้คือฝันเนาะ ฝันย้ำแต่ว่าหันมักตัวนี้ มันมาตรงกับ เลขที่เฮาเสียงไว้คือ7117เนี่ย ที่แรกปล่อยไป147มันก็เลยมาตรงเนาะ ขึ้นได้บ่นี่
เอาขึ้นเลยครับฝนมาแล้วนะครับผม
ฝนมาแล้วสิได้ขึ้น อันนี้คือฝันยามเบิกเลขหนามัน71คอโล บาดนี้มาฝันเห็นปู่บ่ใส่เสื้อตั้งกล้องตั้งกล้องตั้งกล้องเลยเพิ่นว่าสินั่งแบบนี้ล่ะ
เออ
มามา พ่อน่ะบอกเลขคนถือกจนบ่รวยถือกเบิดบ้านเบิดเมืองถือกสู้งวดถือกจนมีหมองถือกเพิ่นว่า อีพ่อเจ้าไปไสมา
อืม
ข่อยคือพ่อเจ้าซ่าแท้ว่าซั่นมามากูสิบอกเลขสูว่าซั่นสูตั้งกล้องเลยว่าซั่นในฝันน่ะไปก็โอปอ ก็จะให้โอปอซื้อเนาะ เลขมันสิออกตัวของตัวละว่าซั่นตัวใด147เพิ่นว่า
147
ตั้งกล้องเลยพอบ่แพงเอาไปแจก FC เพิ่นว่าในฝันนะเด้หัวจักฮอด FC เพิ่นเด้
อืม
ก็เลยว่าเอ้า
ไม่ธรรมดา
ป้าดหนูคือพ่อซ่าแท้พ่อถือสามตัวหรือสองตัวสามตัวเลยเนาะเพิ่นว่า
โอ้
มันออก147เพิ่นว่า
ครับ
ฝันเด้อพี่น้องกันมักกะจังตามบ่มักกะพานเด้อ
เอานี่นะครับ 147
สาธุอย่าให้ลูกทุกข์ยากลำบากหลายเด้อปู่ย่าเอ้ย ให้ลูกถือสามตัวน้ำหมูแน่เดี๋ยวตนซาดแน่
ครับผม
บ่ถือน้ำหมูจ๋าเกีย
เอาขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมฝนตกแล้วนะครับตอนนี้
จ้า
เห็นแล้ว
ปู่พรมน้ำมนต์ให้แล้วนะฮะเอาขอบคุณครับ
เห็นบ่มันเห็นเด็กบ่นี่
เห็น
เห็นครับผม
เห็นไหม โอปอ
ขอบคุณ
เห็นเห็นเห็น
เห็นไหม
ครับ